สั่งการปัดระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ในช่วงที่สงครามโลกครั้งที่สองกำลังดำเนินไปอย่างดุเดือด กองกำลังทหารญี่ปุ่นได้เข้ามายังประเทศไทยด้วยเหตุผลที่ว่า ต้องการใช้เป็นฐานทัพในการสู้รบ เพื่อบุกยึดประเทศพม่าและอินเดีย โดยใช้ประเทศไทยเป็นเส้นทางคมนาคมในการลำเลียงอาวุธ ไพร่พลและเสบียง ดังนั้นกองกำลังทหารสหรัฐจึงนำเครื่องบินมาทิ้งระเบิด เพื่อบุกโจมตีและตัดเส้นทางการคมนาคมของพวกญี่ปุ่น ตามจุดยุทธศาสตร์ต่างๆ เช่น สะพานข้ามกรุงเทพธนบุรี ประตูน้ำอ่างทอง ประตูน้ำบางยาง ประตูน้ำบางนกแขวก รวมทั้งคลองภาษีเจริญ ซึ่งใกล้กับวัดปากน้ำ อีกทั้งยังมุ่งทำลายแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในการสู้รบ ซึ่งก็คือโรงไฟฟ้าวัดเลียบ ซึ่งในช่วงที่บ้านเมืองกำลังลุกเป็นไฟนี้เอง หลวงปู่ท่านก็ได้คุมทีมงานทำวิชาอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน คือทำกันตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อแก้ไขเหตุการณ์บ้านเมืองเพื่อให้สงครามยุติ ซึ่งหลวงปู่ท่านถึงกับพูดว่า จะไม่ยอมหนีไปไหน และถ้าวัดปากน้ำหรือประตูน้ำภาษีเจริญถูกระเบิดลง ก็จะยอมตาย และหลังจากที่หลวงปู่ท่านลั่นวาจาอย่างนี้ ไม่ว่ากองกำลังทหารสหรัฐ จะบุกเอาเครื่องบินมาทิ้งระเบิดมากสักเท่าไหร่ ก็พลาดเป้าหมายแทบทุกครั้ง อีกทั้งยังมีชาวบ้านพูดกันอย่างหนาหูว่า วัดปากน้ำเป็นที่ที่ปลอดภัยจากระเบิดมากที่สุด เพราะหลวงปู่ท่านไม่ยอมให้ระเบิดลงที่นี่หรอก ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ชาวบ้านและทหารกรมแผนที่แห่กันมาอพยพหลบภัยที่ตึกขาวในวัดปากน้ำ ปัจจุบันคือหอเจริญวิปัสสนา และที่น่าทึ่งไปกว่านั้น ยังมีผู้คนจำนวนมาก เห็นแม่ชีในลักษณะโปร่งแสงลอยอยู่เหนือน่านฟ้า โดยเอามือไปปัดระเบิด ในขณะที่เครื่องบินรบกำลังมาทิ้งระเบิด จนสร้างความฮือฮาและตะลึงงงงันให้แก่ผู้คนเป็นจำนวนมาก จนหนังสือพิมพ์ต้องเอาข่าวนี้มาลง เพราะทึ่งในความมหัศจรรย์นั้น และที่เป็นเช่นนี้ ก็เพราะหลวงปู่ท่านได้คุมพวกทำวิชา ให้ทำการปาฏิหาริย์กายขึ้นไปปัดระเบิด อีกทั้งยังใช้วิชาธรรมกาย เนรมิตเมืองเป็นป่าบ้าง เป็นแม่น้ำบ้าง และเนรมิตแม่น้ำให้เป็นบ้านเป็นเมืองแทน จนทำให้พวกทหารที่มาทิ้งระเบิดเข้าใจผิด และทิ้งไม่โดนเป้าหมายสักที ในช่วงนั้น หลวงปู่ท่านเลือกให้คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง เป็นหัวหน้าเวรในการทำวิชากะดึก ซึ่งท่านได้ถามพวกทำวิชาว่า เครื่องบินข้าศึกจะมากี่โมง คุณยายอาจารย์ท่านก็ตอบว่า ตีหนึ่งเจ้าค่ะ และพอถึงตีหนึ่ง สัญญาณเตือนภัยระเบิดก็ดังจริงๆ ตรงนี้เป็นความน่าอัศจรรย์ของวิชาธรรมกายแบบสุดๆ เพราะทหารอเมริกันก็ไม่ได้มาบอกอะไรคุณยายอาจารย์ ถึงแผนการในการทิ้งระเบิดเลย แต่คุณยายอาจารย์กลับรู้เวลาในการทิ้งระเบิดที่แน่นอน และในขณะที่สงครามกำลังดุเดือดอยู่นั้น หลวงปู่ท่านก็ถามคุณยายว่า เยอรมันแพ้หรือชนะวะ ซึ่งคุณยายอาจารย์ท่านก็ดูในที่แล้วตอบว่า แพ้เจ้าค่ะ และสุดท้าย เยอรมันก็แพ้สงครามจริงๆ ในวันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2488 ซึ่งตรงนี้ก็แปลกอีก เพราะขณะที่เกิดการสู้รบห้ำหั่นกันอย่างดุเดือด ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าฝ่ายใดจะชนะ แต่คุณยายอาจารย์ก็สามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่า เยอรมันจะต้องแพ้แน่ๆ ก่อนที่หลวงปู่ท่านจะถามคำถามพวกที่ทำวิชานั้น หลวงปู่ท่านจะเห็นและรู้คำตอบอย่างแจ่มแจ้งในสิ่งนั้นอยู่ก่อนแล้ว แต่เนื่องจากท่านต้องการตรวจสอบญาณทัศนะลูกศิษย์ อีกทั้งยังเป็นการปรับให้ญาณทัศนะของทุกคนให้ตรงกัน จากนั้นหลวงปู่ท่านก็ค้นต่อจนเห็นในที่ว่า มีระเบิดประหลาดที่ไม่เคยมีมาก่อน อีกทั้งยังแตกต่างกับระเบิดลูกอื่นที่ใช้ในสงคราม ซึ่งก็คือระเบิดปรมาณู จึงทำให้หลวงปู่ถามคุณยายอาจารย์ว่า ถ้าลูกนี้มันลงจะเป็นยังไงวะ ซึ่งคุณยายอาจารย์ท่านก็เข้าที่แล้วตอบว่า ถ้าลงที่เมืองไทยก็จะราบเป็นหน้ากลองไม่เหลืออะไรเลยเจ้าค่ะ พอถึงตรงนี้ก็ยิ่งทำให้รู้สึกประหลาดใจหนักเข้าไปอีกว่า หลวงปู่กับคุณยายอาจารย์ และพวกที่ทำวิชารู้เรื่องระเบิดนี้ได้อย่างไร ในเมื่อสหรัฐอเมริกา เร่งทำโครงการพัฒนาระเบิดปรมาณูอย่างลับๆ เพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ อีกทั้งระเบิดปรมาณูลูกแรก ยังไม่เคยทดลองทิ้งที่ใดเลย แต่ด้วยอานุภาพของวิชาธรรมกาย กลับทำให้สามารถเห็นถึงอำนาจการทำลายล้าง อันมหาศาลของระเบิดปรมาณูได้อย่างเหลือเชื่อ ทั้งๆที่ยังไม่เกิดการระเบิดขึ้น ภายหลังจากที่เยอรมันประกาศแพ้สงครามแล้ว สหรัฐก็คิดระเบิดปรมาณูได้สำเร็จในเวลาต่อมา ซึ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นก็ตกอยู่ในสภาพย่ำแย่ และกำลังจะแพ้สงครามอยู่แล้ว ถ้าสหรัฐไม่เอาระเบิดปรมาณูไปทิ้งที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็ต้องแพ้สงครามอยู่ดี แต่อยู่ๆทางสหรัฐเกิด alert อะไรก็ไม่ทราบ คือพอคิดระเบิดปรมาณูเสร็จ แทนที่จะเก็บไว้เฉยๆ ก็คิดอยากจะเอาไปทดลอง โดยเลือกเป้าหมายในการทิ้งระเบิดไว้เกือบ 20 แห่ง แต่สุดท้ายก็ตัดตัวเลือกออกจนเหลืออยู่2แห่ง คือเมืองฮิโรชิมากับนางาซากิ จนเป็นเหตุให้มีคนตายทันทีมากถึง 880,000 คน และตายในเวลาต่อมามากกว่า 2 ล้านคน ตรงจุดนี้แสดงว่าต้องมีบางสิ่งที่สอดละเอียดทำให้มนุษย์เหล่านั้นเกิด alert คิดอย่างนี้ ซึ่งตลอดเวลาที่หลวงปู่ท่านคุมทีมงานทำวิชา เพื่อให้สงครามยุติ ท่านจะสั่งพวกที่ทำวิชาให้สาวไปถึงต้นตอ หรือแหล่งที่มาของความคิดว่า ใครเป็นผู้ทำให้มนุษย์คิดสู้รบกัน โดยท่านจะถามว่า ใครสอดมาวะ จากนั้นทีมงานทำวิชาของท่านก็เข้าที่ไปดูว่า ใครเป็นผู้สอดละเอียดมา โดยไปดูว่า ต้นตอของกระแสที่สั่งใจนั้นมาจากไหน ซึ่งเมื่อไปพบต้นเหตุแล้ว หลวงปู่ท่านก็ไปดับที่นั่น คือต้องไปดับที่ต้นเหตุ หรือแหล่งผลิตกระแสที่ทำให้มนุษย์คิดรบราฆ่าฟันกัน ซึ่งพอเหตุดับปุ๊บ ผลก็ไม่เกิด สุดท้ายมนุษย์ก็จะเลิกรบราฆ่าฟันกัน แต่เนื่องจากตอนนั้นอยู่ในช่วงที่หลวงปู่กำลังรวบรวมพวกทำวิชาอยู่ คือทีมงานทำวิชายังมีอยู่น้อย หรือมีปริมาณไม่มาก พอที่จะทำวิชาให้ชนะเขา ก็เลยทำให้การทำวิชาแก้ไขเรื่องภัยสงครามทำไปได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้น